สวัสดีครับอยู่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในผมชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองนะผมก็สำหรับวันนี้นะครับ Pet Simulator X ได้อัปเดตแล้วนั่นเองนะผมก็สำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยครับตอนนี้ครับผมอยู่หน้าเว็บไซต์ของ Big Game อีกเช่นเคยนะครับก็อัปเดตนี้นะครับมีชื่อว่า Comet Update นั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็นฝนเป็นดาวหางนะครับที่จะ มีโอกาส spawn นะครับในโลกต่างๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตอน spawn มันจะมีข้อความอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ก็สำหรับดาวหางนี้ครับจะมีเป็นขนาดmassive นะครับ แล้วก็ขนาดมินินั่นเองผมก็สำหรับขนาดมินิเนี่ยเราสามารถตีคนเดียวได้นะครับ เพราะ damage ไม่ค่อย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ส่วน massive Comet เนี่ยนะครับก็คือควรที่จะมีหลายๆ คนตีนะครับถึงจะง่ายนะครับควรเรียกเพื่อนมาตีนะครับ เพราะว่า damage ไอเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเอง นี่ก็เป็นส่วนของ Comet Pet นะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่อยู่ในดาวหางนั่นเองนะครับมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มีเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ฮิวนั่นเองนะครับ ก็เป็น Comet Agony นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แล้วก็ฮิวนะครับนี่ครับก็ใน ดาวหางนะครับจะมีเป็นไข่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งสำหรับรูปนี้น่าจะเป็นรูปสำหรับ massive นะครับ ขนาด massive เนาะ ซึ่งเมื่อตีแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นไข่นะครับ ออกมาสุ่มเหมือนคล้ายๆ Lucky Block นะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ ราคาประมูลนะครับ มันอันนี้จะคล้ายๆกับราคากลางนะครับ ก็ จะมีอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงสัตว์ยักษ์จะมีเฉพาะสัตว์ยักษ์นะครับ คือจะบอกว่าราคาตัวนี้เนี่ยราคากลางอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับนี่จะเป็น leaderboard นะครับ ก็จะมีเป็นรูปปั้นนะครับสำหรับคนที่ติดอันดับ top 3ของโลกนั่นเองครับ ซึ่ง top 3ตอนนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ damage แล้วครับ ตอนนี้จะเป็นเพชร เพชรตรงนี้ไม่ใช่เพชรที่เรามีอยู่นะครับ จะเป็นเพชรที่ก็คือจะเป็นราคานะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในกระเป๋าเอง ซึ่งมันจะราคานี้เนี่ยมันจะมีเฉพาะสัตว์ยักษ์นั่นเองครับ สัตว์ยักษ์และไททานิกนะครับ ก็จะเป็นมูลค่าของสัตว์ยักษ์และไททานิกนะครับที่อยู่ในกระเป๋าเรานั่นเองรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม fan art 60 fan art เข้ามาในเกมนะครับ นี่เป็น Exclusive Dominus นะครับ เป็นแพ็ค Exclusive นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนั่นเอง ซึ่งมีไททานิกเหมือนเดิมครับเป็นไททานิกแอสตาเนาะ เป็นไททานิกแอสตาโดมินัสนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ก็เป็นไททานิก แล้วก็มี เป็นฟรี Thank you Egg นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาออนไลน์ในเกมนี้นะครับ 5-10 นาทีนะครับจะได้เป็น Thank you Egg นะครับเพื่อช่วยให้ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตามผู้เล่นเก่าๆได้ทันนั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็สำหรับแลบนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเมื่อเปิด leaderboard ขึ้นมานะครับจะมีแต่ก่อนจะมีแค่ diamond นะครับตอนนี้มีแลบก็คือเป็นมูลค่าสัตว์เลี้ยงในกระเป๋าผมเองซึ่ง ตอนนี้ผมมีอยู่ 236 billion ครับนี่เลยนะครับเวลาชี้เนี่ยมันจะมีเป็นเพชรบอร์ดครับว่าตัวนี้นะครับมีราคากลางอยู่เท่าไหร่มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับซึ่งราคาพวกนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สำหรับอีกอย่างหนึ่งครับหน้าจอการประมูลเนี่ยนะครับแต่ก่อนมันจะประมูลได้แค่สัตว์ยักษ์แล้วก็ไททานิกครับตอนนี้มันสามารถ ประมูลเป็นแพ็ค exclusive ได้แล้วนั่นเองนะครับผม ในเว็บบอกเอาไว้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ